มาดูการร่วมมือของพี่น้องสื่อนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่จะร่วมการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยทางด้านสื่อและก็ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวมาเลเซียและอินโดนีเซียนะคะก็ได้เยือนศอบต.ค่ะเพื่อรับฟังการดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอบต.อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ค่ะเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มอบหมายให้นาวาเอกจักรพลอภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนศอบต.ให้การต้อนรับนายชัยยงมณีรุ่งสกุลนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยซึ่งนำคณะสื่อมวลชนและผู้ประกอบการการท่องเที่ยวมาเลเซียอินโดนีเซียกว่า 42 คนพบปะผู้บริหารของศอบต.และรับฟังการดำเนินการขับเคลื่อนด้านการพัฒนาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชนและผู้ประกอบการการท่องเที่ยวคาบสมุทรมาลายูครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 จัดโดยสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆค่ะให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยวมาเลเซียและอินโดนีเซียโดยเฉพาะเขตพัฒนาเศรษฐกิจ IMTGT ค่ะและการกระชับมิตรระหว่างสื่อมาเลเซียอินโดนีเซียและสื่อไทยในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแลกเปลี่ยนแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นระหว่างผู้ประกอบการการท่องเที่ยวทั้ง 3 ประเทศและเปิดมุมมองของหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในอนาคตค่ะทางด้านดาโตซัมซิรอาลัม SM ค่ะไครุดดีนผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศสำนักงานเลขานุการองค์กรเกบังกิตันนูซันตารอสจาตราหรือ SKNS ค่ะจากรัฐเคดาประเทศมาเลเซียกล่าวว่าทางกลุ่มของตนต้องการที่จะพัฒนาความร่วมมืออย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเน้นในเรื่องของ Eco Tourism การท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์และประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันโดยทางด้าน SKNS นะคะก็ได้เชื่อมั่นในความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างกลุ่มมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้และประชาชนในทาง 4 รัฐตอนเหนือของประเทศมาเลเซียค่ะนอกจากนี้นะคะก็ได้ชมแหล่งท่องเที่ยว unseen และแหล่งท่องเที่ยว unseen ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของแต่ละจังหวัดพร้อมกับสัมมนาหัวข้อความร่วมมือการพัฒนาการท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจ IMTGT ที่จังหวัดสงขลาก่อนที่จะเดินทางกลับผ่านด่านสะเดาด้วยค่ะ